่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้วันที่บันทึกเป็นวันที่7ตุลาคม2527วันนี้ก็คงจะบันทึกตอนปฏิบัติธที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงตัดว่าการปฏิบัติเข้าถึงความดีตอนนี้เป็นด้านของกระเปลือกสำหรับตอนที่เป็นกระพีบรรดาท่านทั้งหลาย พระก็ดีครว่ายก็ดีโปรดทราบว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานและทำความดีในพระพุทธศาสนาจงอย่าเหยียดย้มกับพี่ถ้าความดีขั้นกับพี่ของท่านไม่มีความดีขั้นเปลือกของท่านก็ไม่มีเหมือนกันฉะนั้นระบบการปฏิบัติขอบรรดาท่านพุทธบริษัทะบรรดาเพื่อนพิสุทธิสมณีทั้งหลาย <c oughs> ให้สนใจตอนกับพี่ให้มากเพราะเกี่ยวกับกำลังใจขอบัรดาแต่พุทธบริษัทจะเข้าถึงความดีและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งตอนใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนสัตว่าเป็นอภิกิเลสหรือว่าการปฏิบัติที่ไร้ผลขอบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกชน <c oughs> จะพยายามยึดเอละอย่างนั้นเด็ขดขาดถ้ามันละไม่ได้จริงๆก็ยับยั้งไว้แค่ในใจค่อยๆปลดไปหลังจากนั้นก็มาดูปฏิปทาที่องค์สมเร็จรรพระสัมมาสัมพุทเจ้าทรงแนะนําด้านความดีถึงกระพีแล้วก็สํารวจตัวเองว่าเรายท,ที่อยู่ในพระพุทธศาสนา ความดีที่เราปฏิบัติมานี่ถึงสกเก็จความดีของพุทธศาสนาแล้วหรือยังถ้าขั้นสกเก็จเรายังเอาดีไม่ได้ความดีต่อไปก็ยังไม่มีกับเราดั <c oughs> างนั้นในฐานะที่บรรท่านทห,หลายเป็นสาวกขออองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าก็จงอย่าคิดว่าเราจะทำวันเดียวสำเร็จค่อยๆทำไป สิ่งไหนบกพร่องก็พยายามระงรับสิ่งนั้นถ้าตั้งใจว่าเราจะไม่ทํำสิ่งนั้นต่อไปวันหลังมันอาจจะลืมอาจจะเผลอเผลอคิดมันได้ก็คิดว่าต่อน,นี้ไปเราจะไม่ทําอย่างนั้น <c oughs> ให้ถือไปดิถ้ามัรมีให้ทรงตัวแล้วมีสัจจะบรมี <c oughs> แล้วก็จงเป็นผู้มีสติสมัญญาให้สมบูรณ์แบบเวลาจะพูดเวลาจะทำและเวลาจะคิด เราคิดใครควรเสียก่อนว่าอันนี้มันดีหรือไม่ดีที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าาการปฏิบัติล้มเหลวในปฏิบัาแรกและปฏิบทาตอนที่สองเป็นการปฏิบัติตรงกับความดี <c oughs> แต่ว่าใช้กําลังใจไม่ถูกต้องเกาะตัวเกินไปหวังลาบสกาละเกินไปหวังเชื่อเสียงเกินไป <c oughs> ม,มีอารมณ์มีช้าดิษยายบุคคลอื่นมากเกินไป <c oughs> รวมความว่าท้านองตัวมากเกินไปในใช้ไม่ได้วันนี้คอแย่เต็มที <c oughs> สำหรับตอนนี้ไปก็อย่าขอนำเอาธุมบริกาสดในดัางกับพีมาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตามที่พระเจ้าท่านสงรงรัแต่งกล่าวว่านิโครทปรีพาชกกราบทูลว่าอันนี้เบนหน้าสามสิบห้าในธุมบริกาสดพัตตาวิโกเล่มสิบเอ็ด <c oughs> นี่ครับนี่ครทัพรีพาชกกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการหน่ายบาปด้วยตบะเป็นกิริยาที่ถึงยอดและถึงแก่นด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าค่าขอประทานบริกาศขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงให้ข้าพระองค์ถึงยอดถึงแก่นแห่งการหน่ายบาปด้วยเถิดพระเจ้าค่า อันนี้นโครทบลีพาชกท่านขอพระพุทธเจ้าเทศน์แสดงพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจัดว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตาบะในโลกนี้เป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสี่บระการสังวรสี่บระการนั้นเป็นเช่นไหนท่านจัดว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตาบะในโลกนี้หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ใช้บุคคลอื่นฆ่าสัตว์เมื่อบุคคลอื่นฆ่าสัตว์แล้วเป็นผู้ไม่ดีใจสองไม่เอาสิ่งของของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้และก็ไม่ใช้ผู้อื่นเถือสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้เมื่อผู้อื่นถือสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้แล้วก็ไม่ดีใจสามไม่พูดเท็จ ไม่ใช่บุคคลอื่นให้พูดเท็จเมื่อผู้อื่นพูดเท็จแล้วก็เป็นผู้ไม่ดีใจสี่ไม่เสพการมการามคุณไม่ใช่บุคคลอื่นเสพกรรมคุณเมื่อผู้อื่นเสพกรรมคุณแล้วเป็นผู้ไม่ดีใจ <c oughs> แล้วทรงจัดต่อไปว่าดูก่อนนีโครูทะบุคคลผู้มีตะบะ เป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสี่ประการคำว่าสังวรนี้ได้แก่การระวังนะอย่างนี้มาดูก่อนนิครุะเพราะว่าบุคคลผู้มีตะบะเป็นผู้สังวรแล้วโดวยสังวรสี่ประการข้อที่จะกล่าวต่อไปนี้จึงเป็นลักษณะของเขาเพราะว่าเป็นผู้มีต่บะเขารักษายิ่งซึ่งศีล ไม่เวียนมาเพื่อเพศอันเลวสามเขาเสพเสียาสนะอัน,อนสงัดคือป่าคนไม้ภูเขาสอกเขาถ้ำภูเขาป่าช้าป่ชชาชัดในที่แจ้งลองฟางและก็ในปัดในเวลาฉันปัจช,ชาพัฒคือฉันอาหารเสร็จได้ก,กินข้าวเสร็จ เขากลับจากบินาบัิแล้วนั่งคูบัลลังตั้งกายให้ตรงดำรงจิตไว้เฉพาะหน้าเขาละความเพ่งเล็งในโลกเสียแล้วมีใจปราศจากการเพ่งเล็งย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากการเพ่งเล็งได้และก็ละความประทุสร้ายคือพยาบาท ไม่พยาบาทมีความกรุณาหวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากความประทุษร้ายคือพยาบาทได้ละถีนมิธะแล้วเป็นผู้ปราศจ,จาาถีนมิธะมีความกำหนัดหมายอยู่ในที่แสงสวง่างมีสติสัมปชัญญะอยู่ย่อมชำระจิต ให้บริสุทธิธธจ์จากทีนมิทาได้ละอุทจจะกกุกจะเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านนีจิตสงบนาภายในอยู่ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอุทจจะุกุกจะได้ละวิจิกิจฉาเป็นผู้ข้ามวิจิกิจฉาไม่มีความสงสัยในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากวิจิกิจฉาได้ ขาลนิวรณ์ห้าเหล่านี้เป็นอุปกิเลสแห่งใจที่ทำให้ปัญญาถอยหลังมีใจรรประกอบด้วยเมตตาแผ่เป็นทิศที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่รวมความว่าในทิศทั้งปวงเ <c oughs> ขาเปิดกระดาษนิดหนึง่งในที่ทุกสถานด้วยใจรรประกอบด้วยเมตตา <c oughs> อันไปโบนถึงความเป็นใหญ่ หาประมาณไม่ได้เป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่เขามีใจประกอบด้วยกรุณาแผ่ตลอดไปในทิศที่อยู่ที่ทิศที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนกันตามในนี้ทางเบื้องบนทางเบื้องล่างทางเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว ทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุทกสถานได้ใจรรประกอบด้วกรุณาอันไพ่โบลถึงความเป็นใหญ่หับประมาณไม่ได้ไม่มีเวรไม่มีการเบียดเบียนอยู่เขามีใจรรประกอบได้วยมมทิตาทุตาเขามีใจรรประกอบด้วยโมทิตาแผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ทิศที่สองทีสงท่สามทีสมท่สี่ก็เหมือนกัน ตามในนี้ทั้งเบื้องบนทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลก <c oughs> สัตทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยมุทิตาสัน้นไพบูร์ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณไม่ได้ <c oughs> ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่เขามีใจประกอบดูเบคขาแผ่ไปในทิศที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนกัน ตามในนี้ทั้งเบื้องบนทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจัประกอบพระโเบีขาอันไพ่บูนถึงความเป็นใหญ่หาประมาณไม่ได้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสถามิโครธาวานิโครทะ,รท,ะท่านอยากสำคัญความข้อน,นี้เปเช่นไหน ถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยตบะจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์นี่ครธทับรีพายชกกราบทุนว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยความเพียบริสุทธิ์แน่แท้ไม่บริสุทธิ์ก็หาไม่ได้เขายืนยันว่าบริสุทธิ์แน่ถึงแก่นแน่เป็นกริยาที่ถึงยอดและถึงแกน่น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนนิโรทะาการหน่ายบาปดุจบะด้วยเหตุเพียงเท่านี้เป็นกิยาที่ถึงยอดและถึงแก่นก็หาไม่ได้ที่แท้แล้วก็เป็นกิยาที่ถึงเปลือกเท่านั้นสำหรับข้าเศษหน้านี้ก็จะขอว่ากันแค่เปลือกจะขอย้อนปฏิปทาเพื่อบรรดาความเข้าใจขบัรดาท่านพุทธบริษัทเพราะว่า การปฏิบัติพระกรรมฐานมีความสําคัญคือการทําความดีในพระพุทธศาสนาเนี่ยสำคัญที่กะพีและพระทิพย์เนี่ยพระโทษอ่าสาคัญที่สะเก็ดและก็เปลือกถ้าสะเก็ดดีแล้วเปลือกดีท่านถือว่าเป็นผู้ทรงฌานสํา <c oughs> สหรับตอนที่พระพุทธเจ้าทรงจัดทิ้งถึงเปลือกนี้ ในตอนต้นสมเด็จพระทศพลทรงปรารภว่าทุกคนจะต้องมีการระมัตรวังในนิวรณ์สี่คือวังสี่คือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พุดผิดในกามด้วยตนเองหรือว่ายินดีมอบอื่นๆเขาทำแล้ว <c oughs> <c oughs> สำหรับจุดนี้ก็ต้องขออธิบายหน่อยว่าผู้ฟังมีปฏิปทาไม่เหมือนกัน แต่สำหรับผู้ฟังที่มีปฏิปทาตรงไปตรงมาไม่น่าเป็นห่วงด้วยว่าทุกคนเป็นคนดีอยู่แล้วสำหรับท่านผู้ฟังที่ยังขาดความเข้าใจขาดความาวามาเข้าใจตามความเป็นจริงย่าคิดว่าพระพุทธเจ้าแนะนำให้คนเราปฏิบัติแค่สี่อย่างอย่างอื่นทำได้อย่างข้อวัสุราเมไรพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงห้าม ตอนนี้ขอบวันดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังโปรดทราบว่าท่านพูดกันระหว่างนักสอนศาสนากับนักสอนศาสนารวมความระหว่างศาสนาต่อศาสดาเพียงแค่แนะนำกันเท่านี้ก็เหลือเฟือแล้วเ <c> ช <oughs> ่นนั้นสำหรับวบันดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังผู้ปฏิบัติดีถ้าเป็นสมณเณรต้องทรงศีลสิก แล้วก็มีเสขียวัตรอีกเจดสห้าเป็นเครื่องนักระงับจริยาบรรดาพระจะต้องมีสิกขาบท2องยีแล้วก็มีพิสมาจารย์ร่วมด้วยสำหรับญาติโยมพทบบริษัทในขั้นต้นจะต้องมีสินห้าครบและก็มีกำบบดสิบครบท้วนด้วยสำหรับกำบบดสิบนี้ทั้งพระทั้งนองก็ต้องปฏิบัติด้วยเหมืกัน ถึงแม้ว่าจะมีศินมากกว่าแต่อย่าลืมวาจริยาที่เเ็วพระของพระของเองก็มีอยู่มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเท่าที่เคยเห็นแม้แต่กำบทดสิบก็ไม่มีบางทีบางรูบสินห้ายัางไม่มีถ้ามีปฏิปทาอย่างนี้ก็ถือว่าเราเป็นผู้ร่วมกันทำลายพระพุทธศาสนา สำหรับในกำหนดสิบได้กล่าวไว้ว่าข้อหนึ่งเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราือว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ด้วยตนเองไม่ใช่คนอื่นฆ่าไม่ยินดีเมื่อเขาฆ่าแล้วไม่ลักไม่ขโมยของใครด้วยตนเองไม่ใช่บุคคลอื่นลักขโมยและโกงไม่ยินดีเมื่อเขาทาแล้วและก็ไม่ทําการเมสเมชาจารนโดยตนเอง ไม่ยุให้คนอื่นทําไม่ยินดีเมื่อเขาทําแล้วนี่ด้านทางกายนะก็ต้องต่อสินห้ากรรมมาอีนิดหนึ่งเราจะไม่ดื่มสุรามีไรด้วยตนเองและไม่ใช้คนอื่นดื่มจะไม่ยินดีเมื่อเขาเดื่มแล้วสําหรับด้านวาจามีความสําคัญมากพระเจ้าทรงตรัสว่าหนึ่งเราจะไม่พูดปด เราจะไม่พูดคำหยาบจะไม่พูดคำส่อเสียดจะไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์วาจาทั้งสี่ประเภทนี้จำเป็นบรรดาท่านนั้นหลายมีความจำเป็นมากจะต้องระมัดระวังให้มากวาจาที่พูดปดมุทเทศจะต้องไม่มีสำหรับแก่เหล่าเราพุทธบริษัทและก็ วาจาที่สร้างความเสะเทือนใจให้แก่บุคคลอื่นหรือว <c oughs> าจาหยาบคายก็ต้องไม่มีเหมือนกันและวาจาที่ไร้ประโยชน์วาจาที่ส่อเสียดได้แก่นินทาชาวบ้านหรือว่าทําให้ชาวบ้านแตกเล้ากันโดยการแนะนําแนะนําผิดผิดพลาดพลาดจากคติของพุทธศาสนา แต่ะปรกาศตนว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมม,ทา,ๆๆๆๆๆมาทัทธธาสมเด็ดจพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้ต้องระมัดระวังวาจาใดที่ไร้ไประโยชน์จงอย่าพูดเรื่องวาจานี่มีความสําคัญมากและสําหรับการด้านจิตใจองค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงตรัสว่าจงอย่าเพ่งเล็งมันโลกเชียงหมดเพื่อพิชา อภิชานี่ในพระไตรปิฎกท่านแปลดีมากเพราะว่าจงอยาเพ่งเล็งโลกทั้งสิ้นในกรหมายความขึ้นที่ว่าสมบัติใดที่เป็นของชาวโลกคือสิ่งที่มีชีวิตกรดีสิ่งที่ไม่มีชีวิตกรดีแม้แต่ร่างกายของเราที่มันสร้างมาได้ท่าสี่เราไม่สนใจในมันคาว่าไม่สนใจก็หมายมความต้องเลี้ยงมันมันหนาวก็ต้องหาผ้าห่มให้มัน ตอนขอหาของทําความเย็นให้ยิวหาหารให้ป่วยไข้ไม่สบายรักษาบำรุงธนุบุงตามสมควร <c oughs> แต่ก็ต้องมีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันตายไม่ช้ามันก็พังในเมื่อมันพังแล,ะละ้วยะเกาะอะไรต่อไปอีกไม่สนใจมันเลยนม่ก็หมายความว่าถ้าป่วยเรารักษาถ้าจะตายก็เชิญ นายจะตายเมื่อไรก็เชิญตายสิยังไงๆก็เกิดมาเพื่อตายอยู่แล้วแต่ก่อนจะตายเราต้องทำความดีให้ครบถ้วนและริการที่สองไม่พยาบ,บามคือไม่โกรธไม่จองล้างจองผลานสิ้นกันเลยกันนี่ดังด้านของกำลังใจเราก็ต้องปฏิบัติตามนะคิดว่าคนทุกคนเกิดมาในโลกมีความปรารถนาดีด้วยกันทั้งหมด ที่เขาทำพลาดพลั้งไปเพราะากรรมที่เป็นอกุศลให้ผลฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลเราพร้อมที่จะให้อาภัยกับคนผิดเว้นไว้แต่คนใต้บงังคับบัญชาที่ปฏิบัติผิดระเบียบวินัยนี่อันนี้ต้องลงโทษเพราะถือเป็นระเบียบเสียงนอกเหนือประเบียบเป็นเรื่งองส่วนตัวเราไม่ทำให้เราห้า,าภายัย แล้วก็บริการในสามหน้าจิตใจองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสาู้ทำความเห็นให้ถูกคือสัมมาทิฏฐิเราก็ยอมรับตามความเป็นจริงอย่างสั้นๆง่ายๆรับมาเบื้องต้น <c oughs> สําหรับท่านพุทธศาสนิกชนนี้เข้าถึงเข้าถึงมาเปลือกตัวน,นี้นะเอาปัญญาตัวนี้เป็นตัวปัญญาเอาแค่ปัญญาถึงเปลือกกัน หรือว่าปัญญาถึงเปลือกที่ก็มีความรู้สึกว่าหนึ่งการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นของดีเราเองต้องมีความเมตตาปราณีซึ่งกันและกันการเมตตาปราณีการรักกันเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขนี่ปัญญาสองการไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อแย้ทรัพย์สมบัติของเขาเป็นของดี ก็การทำอย่างนั้นเป็นการไปก่ายความเป็นศัตรูเข้าหากัน <c oughs> ถ้าเรามีความสันโดษยินดีเพราะทรัพย์สินที่เรามีอยู่มัเาเป็นของดีเป็นปัจจัยให้เกิดความรักสามขึ้นที่ว่าคนรักเราจะไม่ยุ่งในการทำลายจิตใจของคนอื่นเรารักคนรักของเราเช่นใดเขาก็รักคนรักของเขาเช่นนั้น ในเมื่อเราหวงแหงคนรักของเราเช่นใดเขาก็หวงแหงคนรักของเขาเช่นนั้นเราก็ไม่ทํายับยั้งพอใจเฉพาะคนรักของเรายังไม่มีคนรักของเราก็ถือสัาโดดไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็เป็นกําลังใจให้เกิดความรักแล้วก็การเด่มสุรามีไรเป็นของเลวเสียเงินเปล่าเสียทรัพย์สินเปล่าแล้วก็ได้ประโยชน์มีแต่โทษคือเกิดความประมาท เกิดโรคนี่ตามความรู้สึกของเราหลังจากนั้นสําหรับวาจาวาจามีความสาคัญเราต้องพูดตามความเป็นจริง <c oughs> แต่ความเป็นจริงนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องเลือกเวลาพูดเหมือนกันถ้าไม่ตรงกับเวลาไปเจอเวลาที่ไม่สมควรเข้ามาันอาจจะเกิดโทษได้ จากนั้นเวลาใดที่ควรจะพูดเวลาที่ใดไม่ควรจะพูดต้องใช้ปัญญาคือใช้สมาธิเข้าพิจรารณาเสียก่อนแต่ว่ากันบารมีก็ต้องว่ากันถึงปัญญาบารมีต้องใช้ปัญญาพิจารณาก่อนแล้วว่าควรไม่ควรเป็นประการใดรายการที่สองวาจาใดาเป็นเป็นวาจาที่สร้างความเตือนใจแก่บ,บคุคคลผู้รับฟัง ต่วาจาหยาบที่ความจริงไม่เดียหมายทึงด่าเสมอไปอย่างสมัยปัจจุบันเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัทมีวาจาสําคัญอยู่วาจาหนึ่งลอยมาทา,ากัดเสมอว่าเทวดาไม่มีในพระพุทธศาสนาในพระพุทธศาสนาไม่มีเทวดาไม่เกี่ยวข้องกับเทวดาไม่ยอมรับนับถือเทวดา และก็ยังประนามบุคคลที่บูชาเทวดาเมื่เป็นคนเลวอย่างเขายกสารวาภูมิบูชาภูมิเทวดาก็ดีอากาศเทวดาก็ดีอย่างนี้ประนามอย่างหนักวาจาอย่างนี้บรรดาทนพุทธบริษัทเป็นวาจาที่สามและวาจาที่สองวาจาที่สองก็คือเป็นวาจาหยาบสร้างความสะเทือนใจแก่บุคคลอื่นไม่ถึงขั้นดา แต่ว่าประนามกัน <c oughs> และก็เป็นวายจาต่อเสียดยุยงส่งเสริมให้คนแตกเล้ากันจะทำให้คนในประเทศไทยทั้งชาติแยกเป็นสองพวกคือพวกหนึ่งเชื่อเทวดาอีกพวกหนึ่งไม่เชื่อเทวดาความจริงการเชื่อเทวดานี่ก็เชื่อมานานแล้วและการเชื่อเทวดามีก็ไม่มีการไร้ผล พระองค์สมเร็จพระทศพลก็ทรงยืนยันว่าเทวดามีและนอกจากนั้นก็ยังให้หลักวิชาความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักความรู้ในวิชาสามและพิญญาหกทางสองรายการนี้ถ้าปฏิบัติตามและจะรู้จกักเทวดาได้ดีและก็รู้จักบุญบารมีของเทวดาที่บำเพ็ญแล้ว ไม่ต้องไปดึงเอาสมเด็จพระกระิีัแก้วท่านลงมาหรอกพราะพระพเจ้าท่านยืนยันมานานแต่ว่าทําไมบุคคลในปัจจุบันจึงมีความเข้าใจและพอใจในการพูดอย่างนั้นแล้วก็มีญาติโยมบางคนมาจากจังหวัดประจินบุรีเพราะว่ามารดาของท่านอแต่ละวันท่านไหว้ดะ ท่านไหว้ตลอดไหวโน่นบ้างนายไหวนี่บ้างหลายหลายอย่างไหวเทวดาไหวภูมิเทวดาไหวอากาศเทวดาไหวปู่ย่าตายายไหวพระไหวเสียนถามว่าการไหวของคุณแม่ของคุณเนี่ยมีผลไหมท่านก็บอกว่าการไหวของคุณแม่ของผมมีผลครับทั้งนี้พ่ออะไรเพราะว่าพ้นจากการค้า คนที่ค้าของอย่างเดียวกันเขาพูดเก่งกว่าเขาติดต่อเก่งกว่าแต่คุณแพม่คุณแม่ไม่เคยแพ้เขาเลยอาจจะดีผลเกินไปกว่านั้นท่านหญิงไว้ยนิบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายความเชื่อถือของคนถ้าท่านเป็นสาวกอองสมเด็จพระทศพลอย่าทำลายจิตใจกัน แ้าใจว่าคนในโลกนี้มีสี่ประเภทกำลังใจคืออุคติตังโยวิปติตังโยนิยะปะทถะบรมะอุคติตัญโยมีปัญญาเต็มมีความฉลาดมากเปลี่ยปราดมากแนะนำแค่หัวข้อก็เข้าใจวิปติตังโยมีความฉลาดมากแต่ว่าความเฉยมีปัญญาดีมากแต่ความฉลาดน้อยไปนิด แนะนำหัวข้อไม่เข้าใจแต่ว่าตอนทีิบายก็เข้าใจท่านเนยยะประเภทนี้ต้องมีตัวอย่างอย่างถ้าจะไหว้พระต้องมีพระพุทธรูปให้ไหวถ้านิยมปางไหนใครก็ว่าปางไหนชอบปางไหนดีหาปางนั้นให้แต่การไหว้เทวดาในความจริงเทวดาพระพุทธเจ้าสรนแนะนำไว้ในมในกรรมฐานที่เรียกกันว่าเทวตาตุสติกรรมฐาน ให้นึกถึงความดีของเทวดานึกถึงความดีของเทวดาแล้วก็นำาความดีของเทวดามาไปพฤติปฏิบัติ <c oughs> อันดับแรกจริงๆแค่นึกถึงเทวดาก็ใช้ได้เพราะว่าทุกคนยอมรับนับถือว่าเทวดาเป็นผู้ประเสริฐเทวดามีสภาพร่างกายเป็นทิพย์เทวดามีความสุข เทวดามีนุภาพตามความเข้าใจทิงแม้จะไม่เป็นอย่างนั้นก็ตามในเมื่อเขาเข้าใจว่าอย่างนั้นต้องปล่อยไปก่อนแต่ความจริงการนึกถึงว่าเทวดาก็ไม่เร็วเพราะว่าคนนี้เป็นเทวดาได้ต้องมีคุณธรรมอย่างน้อยสองประการคือมีหิริละออตปะหรอายแต่ความชั่วพยายามไม่ทําความชั่ว อตบะบะเกรงกลัวผลของความชั่วไม่เมื่ออายความชั่วกลัวความชั่วเขาก็มีความดีการนึกถึงคนดีเป็นปัจจัยให้ปฏิบัติตามคนดีอันนี้เป็นจุดหนึ่งฉะนั้นการจะพูดจะคุยกันก็ดูสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไปที่ไหนไม่เคยทําลายจิตใจใคร ท่านรู้กําลังใจของคนว่ากําลังใจของคนนี่ไม่เท่ากันอยู่ๆจะไปสอนธรรมอย่างเดียวนะไม่มีใครได้บรรลุมรรคผลมันต้องดูกําลังใจของคนว่าเขาดีขนาดไหนเขาจะเกาะอันดับไหนได้เกาะสูงให้สูงเกาะได้ขั้นต่ําให้ต่ําเป็นนั้นว่าเกาะได้อันดับไหนให้เกาะอันดับนั้นอย่างน้อยที่สุดก็สามารถจะจูงกันไปได้ อย่างองเข้าไปสำนักของชะดินชะดินขบูชาไฟองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ส่งยกย่องว่าการบูชาไฟเป็นของดีน่าเข้าไปสานักก็สุป,ประมาณนบสุป,ประมาณนบไหวทิศสมเด็จพระธรรมสามิก็มาได้ทรงตำิหน่กลับชมว่าการไหวทิศเป็นของดีเมื่อความชอบใจกันเกิดขึ้นก็ทรงแนะนําว่าทิศที่คุณไหวนี่นะ มันเป็นทิศภายนอกถ้าทาที่ดีถ้าไหวทิศภายในจะดีมากอย่างเรื่องจะดิงก็ไม่กันขบูชาไฟเมืดด่อพระองค์ชมว่าดีเขาก็ชื่นใจแล้วก็ทรงแนะนําต่อไปไฟที่คุณว่าอยู่นี่มันเป็นไฟภายนอกถ้าคุณกําจัดไฟภายในอีกจะดีปพิเศษอรบ,บัญดาท่านพุทธบริษัทเราก็มาคุยกันเรื่องของปเปลือเรื่องของเปลือมันยังไม่จบ ก็จำเป็นต้องคุยกันว่าตอนเปลือกนี่มีความสําคัญบุคคลจะทรงฌานหรือไม่อยู่ที่เปลือกนี่เท่านั้นอรบ,บันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลาก็หมดแล้วขอลาก่อนขว้าความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล,ล,ล,ลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี